สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่างริทอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้จะมาสรุปตัวงานเป็นงานซ่อมตัวบอดี้นะครับก็รุ่นนี้จะเป็นตัว Lenovo ideapad slim 3 นะครับผม ก็อาการที่มาเนี่ยคือตัวบานพับบริเวณนี้มันหักนะครับผม ก็ทำให้ไม่สามารถเปิดปิดจอได้นะครับหรือ ไม่สามารถปิดจอให้สนิทนั่นได้นั่นเองไม่สามารถพับหน้าจอลงมาได้เลย ก็ตอนนี้แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยการหล่อเบ้าขึ้นมาใหม่นะครับผมทำให้ ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถเปิดพับได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็คือมีขึ้นมาว่าเป็น setting default นะครับ ก็ตอนนี้ลูกค้าเขาไม่ได้ใส่ฮาร์ดดิสก์มาให้นะครับผมก็เดี๋ยวจะส่งเครื่องให้ลูกค้าใช้งานต่อนะครับ ก็ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ติดปัญหาเกี่ยวกับตัว โน้ตบุ๊กที่บอดี้แตกนี้นะครับสามารถติดต่อส่งให้เข้ามาให้หน้าร้านดูแลให้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น สาขาไหนก็ตามนะครับผมเคสอย่างนี้ก็ซ่อมได้ทุกสาขาเลยนะครับ นี่ก็ผมทำการหล่อเบ้าใหม่ขึ้นมาหมดเลยไม่ เพราะว่าตัวบอดี้ไม่มีอะไรให้ยึดแล้วนะครับผม ก็ยังไงลอง เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับผมฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับตอนนี้ร้านมีทั้งหมด10 สาขาแล้วนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันเบื้องต้นได้นะครับ ยังไงวันนี้ช่างริทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังด้วยนะครับผมสวัสดีครับ